อัดเม็ดยี่ห้อนี้ ชูก้าไรเดอร์ กินดีกระรอกก็กินดีนะคะ แถมให้กระต่ายกินด้วยค่ะ ยี่ห้อนี้เขาดีจริงๆนะคะเนี่ย แล้วตอนนี้มีโปรด้วยนะคะซื้อ2แถม1ไปดูได้นะคะในเพจของเขาเนี่ยค่ะ มีชื่อเพจอยู่นะคะลองเข้าไปดูเนี่ยค่ะให้กระรอกกินเนี่ยค่ะ เนี่ยน้องเลี้ยงน้องกระรอกนะคะอันนั้นจะเป็นน้องชูก้าไรเดอร์ค่ะ อยู่ในกรงนั้น อันนี้นะคะให้น้องกระรอกกินอยู่ค่ะนี่ น้องกระรอกกินอยู่ กำลังจะใส่ให้น้อง นะคะ กำลังจะใส่ให้น้องชูก้าไรเดอร์ให้น้องกระรอกอยู่ค่ะ กินดีนะคะตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ เนี่ยเราใส่ผสมลงไปเลยมีแอปเปิลมีอาหารอะไรต่างๆก็ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวน้องก็จะกิน <laughs> ดื้อหน่อย น้องดื้อหน่อยค่ะ นี่ค่ะน้องจะดื้อนิดนึง จะดื้อนิดนึงนี่ค่ะนี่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 ลูกอันนี้อ่ะ กินลูกนี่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  กินลูกอ่ะ นี่ กินเลยค่ะกินเลยกินเลยกินเลย นี่ลูกนี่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 อ่ะ นมอัดเม็ดนี่ลูกอ่ะนี่จ้ะ เนี่ยน้องจะถือกินอย่างเงี้ยค่ะ น้องชอบ น้องชอบกิน เนี่ยค่ะน้องชอบ น้องจะถือกินตลอดนะกินกันอยู่นะคะกินกับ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 เลย เนี่ยค่ะ กำลังซน น้องยังเด็กอยู่ค่ะเพิ่งได้เดือนกว่าๆไม่ลงมาลูกไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลงค่ะไม่ลงไม่ลงไม่ลงกินนะคะกิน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  กินค่ะกินกินกินไม่เอาไม่เอาไม่เอานะนะ ต้องปิดกรงละ น้องดื้อ น้องดื้อค่ะ น้องดื้อมาก ปิดกรงก่อนจับไม่ทัน ชูก้าไรเดอร์ยังไม่ออกมากินค่ะ น้องชูก้าไรเดอร์ยังไม่ออกมากินค่ะน้องจะนอนน้องยังเด็กอยู่เพิ่งได้เดือนกว่าเอง กระรอกนี่ก็ประมาณเดือนครึ่ง เขากินอยู่ค่ะ แต่ว่า เนี่ยนมอัดเม็ดยี่ห้อนี้นะคะ น้องกินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หมดไปแล้ว2กระปุก หมดไปแล้วกระปุกหนึ่งกระปุกที่2กำลังเปิด ก็ร่วมหมดแล้วกระปุกที่2เหลืออยู่แค่ไม่กี่เม็ดนี่แหละค่ะ ก็คิดว่าน่าเดี๋ยวจะได้เปิดถุงอีก นี่นะคะน้องกินอยู่นะถือกินกับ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 เลยค่ะ ต้องปิดกันนี้น้องดื้องั้นแค่นี้ก่อนนะคะ